คอร์สโหงวเฮ้งออนไลน์ ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย เปิดแล้วนะครับ คอร์สโหงวเฮ้งออนไลน์นะครับ ศาสตร์แห่งโหงวเฮ้ง อมตะวิธีในการรู้จักผู้คน สอนในกลุ่มปิดนะครับ ทาง Facebook เรียนเข้าใจง่าย เอาไปใช้งานได้ง่ายจริงๆ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี Master หมิง หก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 
ผมบอกตรงนี้ก่อนก่อนที่จะจะมาไลฟ์ให้ฟัง
อย่าลืมนะครับ
ถือเป็นการให้ความรู้นิดนึงเพราะว่าหลายคนก็คิดว่าคงไม่ทราบอะนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยดาวพุธเนี่ยรอบวงโคจรของมันเนี่ยแค่ประมาณหนึ่งเดือนนะ เออดาวพุธเนี่ยรอบวงโคจรของมันแค่ประมาณหนึ่งเดือน และที่ผมบอกว่าวิปริตก็เพราะว่าอะไรเพราะว่าดาวพุธเนี่ยมันย้ายมาอยู่ที่พฤษภเนี่ยย้ายมาตั้งแต่ยี่สิบเก้าเมษายน นะถ้าหนึ่งเดือนเนี่ยนะมันก็ต้องย้ายราศี อีกเร็วๆนี้แล้วนี่มันดันหาอยู่ไปถึงสองกรกฎาคม อยู่นานผิดปกติดาวพุธน่ะอยู่นานผิดปกติซึ่งรอบวงโคจรของดาวจริงๆเนี่ยดาวพุธเนี่ยมันแค่ประมาณหนึ่งเดือนเอางี้เดี๋ยวผมให้เป็นความรู้เลย ให้เป็นความรู้ไว้กับทุกท่านเลยนะครับเพราะว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วนะนี่ไม่เคยบอกที่ไหนนะ ระยะการเดินทางของดาวพระเคราะห์ต่างๆเนี่ยมันจะมีรอบวงโคจรที่ต่างกัน อย่างดาวอาทิตย์เนี่ยนะครับหนึ่งเดือนจะเดินครั้งหนึ่ง นะดาวจันทร์เนี่ยสองวันเศษ อังคารเนี่ยนะครับดาวอังคารเนี่ยอุ้ยอะไรกัดประมาณสองเดือน พุธเนี่ยประมาณหนึ่งเดือน พฤหัสในหนึ่งปีย้ายราศีทีหนึ่งนอกจากวันเดินวิปริต นะ ดาวศุกร์เนี่ยประมาณหนึ่งเดือน ดาวเสาร์เนี่ยประมาณสองปีครึ่งยาวยาวหน่อยราหูเนี่ยหนึ่งปีครึ่งย้ายราศีทีหนึ่ง ดาวเกตสองเดือนย้ายราศีส่วนดาวมฤตยูเนี่ยเจ็ดปีย้ายราศีครั้งหนึ่งนี่นี่คือความรู้นะครับที่บอกไว้ให้กับทุกท่านเลยนะไม่หวงหรอกเนี่ยจะได้คุณจะเห็นว่าดาวพุธเนี่ย หนึ่งเดือนเนี่ยมันย้ายราศีแล้วแต่เที่ยวนี้มันอยู่ไปถึงสองกรกฎาคมเขาถึงบอกว่าดาวพุธมันเดินวิปริต นะแล้วมันจะส่งผลอย่างไรล่ะในเมื่อมันไปพักองศาอยู่ที่ราศีพฤษภ มันไปพักองศาอยู่ที่พฤษภนะตอนนี้ดาวพุธนะรู้ไหม นะครับไปพักองศาอยู่ที่พฤษภ แล้วก็อย่างนี้เรื่องของเรื่องคือยี่สิบหกเนี่ยดาวราหูมันมาอมจันทร์ นะราหูอมจันทร์คือราหูมันไปอยู่กับอาทิตย์เป็นคาสอยู่แล้วแล้วจันทร์มันมันอยู่ที่พิจิกเล็งไปยังราหู แต่ถามว่าสองอันเนี้ยอันไหนส่งผลมากกว่าผมตอบง่ายๆสั้นๆไม่ต้องแปลไทยเป็นไทยเลยว่าดาวพุธเดินพักตรงนี้ ย้ายอีกทีสองกรกฎาคมส่งผลมากกว่า แต่ยังไงก็แล้วแต่ในหัวข้อที่ผมได้พยากรณ์ขึ้นมาตรงนี้ก็ถือว่าจะพยากรณ์ให้ฟังไปพร้อมๆกันทั้งสิบสองลัคนาราศีนะนะครับนะครับอ้าว เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับอืม อะไรเนี่ยราหูอมเค โอ้ยไอ้พวกนี้ อืมมึงว่างมากเหรอฮะไม่มีอะไรก็ไปเอาหลังไปถูพวกกำแพงหรือพวกต้นมะพร้าวไป นะอย่ามาพิมพ์อะไรปัญญาอ่อนปัญญาอ่อนอย่างนี้เลยเคบ้านเตี่ยมึงอ่ะ อืม นะอ้าวจะจับฉลากแล้วนะ ไม่รู้ว่าใครเข้ามา ไม่นั่นนะผมก็ด่าตรงๆอย่างนี้แหละ อืม นะ อ้าวลัคนาแรกนะครับลัคนาแรก ลัคนาแรกนะจับฉลากเอาเลยนะฮะ อืม อ้าวลัคนาราศีกุมครับลัคนาราศีกุม อ่าดูให้ดีนะลัคนาราศีกุมนะลัคนาแรกเลยนะครับในช่วงที่ดาวพุธเดินวิปริตตรงนี้แล้วก็ราหูจะไปอมจันทร์ส่งผลอย่างไรกับกุม ผมอธิบายให้ฟังแบบนี้แล้วกันนะฟังให้ดีนะครับ ลัคนาราศีกุมตอนนี้เขามีดาวพฤหัสกุมดวงเกิดอยู่ นะแล้วก็ดาวพุธเนี่ย ไปพักองศานะครับไปอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์อยู่ร่วมกับดาว พุธอ่าดาวพุธด้วยกันแล้วก็อยู่กับดาวศุกร์อยู่กับราหู นะครับถามว่าลัคนาราศีกุมส่งผลกระทบอะไรไหม นะส่งผลกระทบอะไรไหม ผมบอกเลยว่าลัคนาราศีกุมเป็นลัคนาราศีที่ค่อนข้างจะลอยลำนะครับค่อนข้างจะลอยลำเออ ไม่ค่อยส่งผลกระทบอะไรเท่าไหร่ นะครับไม่ค่อยส่งผลกระทบอะไรเท่าไหร่ อาจจะทำให้มีอารมณ์หงุดหงิดจุกจิกบ้าง นะหงุดหงิดจุกจิกบ้างแต่ก็ไม่ได้ส่งผลอะไรในทางลบเท่าไหร่เลย ฉะนั้นชาวลัคนาราศีกุมเป็นหนึ่งลัคนาราศีที่ไม่ว่าจะเป็นดาวพุธ นะครับที่มันเดินวิปริตตรงนี้ หรือแม้แต่ดาวราหูที่ไปอมจันทร์เนี่ย ก็ไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรกับชาวลัคนาราศีกุมเลย อาจจะมีส่งผลกระทบเรื่องอารมณ์ นะนะอารมณ์ทำให้หงุดหงิดบ้าง นะครับแล้วก็ถ้าจะส่งผลก็ระวังเรื่องของการสื่อสารนั่นหมายถึงเรื่องของคำพูด หรือการเล่นโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์ก นะครับอย่าพยายามไปนะครับอย่าพยายามไป สร้างประเด็นอะไรที่ ที่เป็นเรื่องการหาเรื่องหาราวหรือมันมีประเด็น นะนะครับนี่แหละครับที่ผมบอกกับชาวลัคนาราศี กุมเอาไว้ต้องบอกว่ากุมไม่ค่อยส่งผลกระทบอะไรในทางลบเลยโชคดีมาก นะครับไม่ว่าจะเป็นจากดาวพุธที่เดิมวิปริตตรงนี้ หรือแม้แต่กระทั่งดาวราหูที่จะไปอมจันทร์ ก็ไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรอาจจะเรื่องของการสื่อสารและก็อารมณ์บ้าง นะครับแค่นั้นเอง นะนะครับนะครับนี่แหละครับเออนะนี่คือชาวลัคนาราศีกุมลัคนาแรกฉะนั้นใครลัคนาราศีกุมก็สบายใจได้นะ ส่งผลกระทบน้อยมาก หรือแทบจะไม่ส่งผลกระทบเลยแต่ไม่ใช่ว่าคุณไป ไปสร้างเรื่องเงื่อนไขอะไรให้มีปากเสียงกับคน หรือไปพูดจาในลักษณะที่สร้างเงื่อนไขให้เกิดความขัดแย้งนะอันนั้นคือถือว่าหาเรื่องใส่ตัวนะบอกไปแล้วว่าพุธต้องระมัดระวังเกี่ยวเรื่องของคำพูด บอกเลยว่าเอางี้ชาวลัคนาราศีกุมง่ายๆดาวพุธไปอยู่กับอาทิตย์ คุณพูดจาดีกับคนรอบข้างพูดจาดีกับคู่ของคุณพูดจาดีกับเมียคุณพูดจาดีกับผัวคุณ คุณก็มีโชคมีลาภก็บอกแล้วว่าเป็นช่วงจังหวะที่พูดดีก็ได้พูดร้ายก็เสีย นะครับฉะนั้นพยายามพูดดีกับคนรอบข้างพูดดีกับ เมียคุณพูดดีกับผัวคุณพูดดีกับคนในครอบครัวเข้าไว้ ดีมากนะนะครับต้องบอกว่ามันไม่ได้เสียหายเสมอไปนะอ่าเนี่ยยกตัวอย่างลัคนาราศีกุมลัคนาราศีแรกเลยตอนนี้ผู้ชมจะห้าร้อยแล้วนะครับ
ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัท ชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทอง ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล